สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกเช่นเคย กับ ช่องขาเลาะ Channel นะครับผม วันนี้จะออก ไปเลาะที่ไหน เดี๋ยวโปรดติดตามกันครับผม ตอนนี้สตาร์ทอยู่ที่ ดอนเมืองสงประภาครับผม ตอนนี้หาเที่ยวแรกอยู่ครับผม หาค่ากาแฟค่าข้าว <laughs> ก็เพิ่งตื่นครับผม ตื่นเมื่อ6 โมงก็ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัว พร้อม ออกเลาะออกลุยเหมือนเดิม นักล่ารายวันครับผม ล่าอะไรตีล่าเงินครับผม ล่าเงินครับผมก้าวละ35ครับผมก้าวแรก35ไม่ใช่ก้าวละ35ก้าวแรก35ก้าวต่อไปตามระยะทางเลยครับผม เหมือนเดิมครับเห็นที่ไหนทักทายได้นะครับผม คันนี้ พร้อมบริการท่านเลยครับผม ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างนี้ทุกๆวันครับผม ทุกๆวันไป ทุกๆวัน ทุกๆเวลาก็คือ ตื่นเช้ามาก็นี่ครับออกล่าแบบนี้แหละครับผม ตามเคยครับมีเวลาก็ถ่ายครับไม่มีเวลาก็ถ่ายครับไม่มีเวลาก็ไม่ถ่ายครับผม ไม่ใช่ว่า ไม่มีเวลาก็ถ่าย เพราะว่าต้องขับรถด้วยครับผม ขับรถ ถ่ายคลิปไปมันก็อันตรายครับผม แต่อันนี้ยังไม่มีผู้โดยสารนะครับผม ไม่มีผู้โดยสารขอ ถ่ายหน่อยครับผม หากินกันไปครับผม ห้องทำงานของผม คือที่นี่ อันนี้ท่านอยู่ถนนสงประภา เราจะออกไปที่ สี่มุมเมือง หาข้าวหากาแฟกินก่อนครับผม บรรยากาศก็สดใสการจราจรก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับว่าเป็นแบบไหน วันนี้วันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์ ใช่ไหมวันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันหยุดนะครับผมพรุ่งนี้วันแม่เทศกาลวันแม่ครับผม วันแม่แห่งชาติ ท่านใดสนใจจะไปไหว้แม่ออกต่างจังหวัดนะครับติดต่อมาได้เลยครับ 0926143880 มีโปรโมชั่นครับพรุ่งนี้ ข้างนอกโล่งครับ การจราจร เอาครับท้ายคลิปครับผมฝากหน่อยครับแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับ บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ บริการไปทำธุระต่างๆหรือว่าจะไปเที่ยวหรือว่าจะให้นำเที่ยวนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ 0926143880 วันที่ 14 นี้นะครับผมใครสนใจ คนที่อยู่กรุงเทพนะครับผม ใครสนใจที่จะเดินทาง ไปโคราช เช้านะครับติดต่อมาได้เลยครับผม เช้าติดต่อมาได้เลยครับราคาพิเศษนะครับผม 0926143880 จากกรุงเทพนะครับไปโคราชนะครับวันที่ 14 ครับย้ำวันที่ 14 นะครับ เช้านะครับผม ติดต่อมาเลยครับแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง รถสะอาดนั่งสบาย ปลอดภัยทุกเส้นทางผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผมรับประกันความปลอดภัยอย่างแน่นอน ไปติดตามดูที่รีวิวของทาง เพจทาง กลุ่มทาง Facebook ได้นะครับผมไปติดตามดูได้ครับ ต้อง ใครจะเรียกใช้บริการแท็กซี่สายลุย ติดต่อมาได้เลยครับผม นี่ออกถนนวิภาวดีแล้วนะครับ วันที่ 12 นี้วันแม่นะครับใครจะไปไหว้แม่ก็ติดต่อมาได้ครับผมต่างจังหวัดครับอยู่กรุงเทพนะครับผมอยู่ดอนเมือง ถนนสงขลากรุงเทพ ติดต่อมาได้เลยครับสวัสดีครับ